ที่จะเกิดขึ้น
โพเงินโพทอง
ในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับเรามาลุ้นโชค
ไปจุดธูป
กัน
มาปิดทองพระ
จุดเทียนหน้าองค์
สามารถไป
กันนะค
หลวงพ่อ
นะครับมีทุกรางวัลยี่สิบบาทยี่สิบบาททุก
ะ
ก่อนที่ท่านจะผ่านหน้าองค์หลวงพ่อทันใจ
รางวัล จักรยานทีวี หม้อหุงข้าวพัดลมอยู่ที่นี่นะครับแสงสว่างไฟฟ้าก็มี
ผ่านผ้าป่าลอยฟ้ามหาบุญมหากุศลกันซะก่อน
โอ้โห อลังการงานสร้างไฟไฟ
หรือท่านใดอยากได้เสื้อเก้าวัด
ซื้อบัตรซื้อตั๋วได้เลยครับด้านซ้ายก็ดีด้านขวาก็ดีครับซื้อบัตรซื้อตั๋วได้คนละบัตรคนละหนึ่งใบคนละบัตรคนละหนึ่งใบ
เก้าบุญ เก้ามหา
งานวัด
ด้านนี้ซื้อบัตรซื้อ
บารมี
ค่ะงานวัดพี่น้อง
ตั๋วได้เลยนะครับด้านนี้ก็ขายนะครับด้านนี้ก็ขายด้านซ้ายก็ขาย
ไปที่ผ้าป่าลอยฟ้า
อ่าด้านซ้ายก็ดีด้านขวาก็ดีนะครับซื้อบัตรซื้อตั๋วได้เลยนะครับคนละหนึ่งใบ
ท่านใดที่ไหว้องค์สักการะองค์หลวงพ่อรวยองค์หลวงพ่อทันใจเรียบร้อย
นะครับมาลุ้นโชคลุ้นรางวัลลุ้นรางวัลลุ้นโชค
โพเงินโพทองก็ติดที่หน้าองค์หลวงพ่อทันใจ
นะครับกับไข่ปลาพาโชคด้านนี้เลยนะครับ ท่านเดินทางมาจากบ้านจากกราบสักการะหลวงพ่อทันใจเสร็จแล้วนะครับมาลุ้นโชคลุ้นรางวัลกัน
เป็นที่เรียบร้อยแล้วขึ้นไปปิดทองขอพรท่าน
นะครับเรามีให้ทุกรางวัลนะครับมีทุกรางวัล
ท่านใดจะแก้ปีชง
นะครับบัตรละยี่สิบบาทนะครับยี่สิบบาทนี่แหละครับคนไทยไม่ทิ้งกัน
ทำบุญราศีปีเกิดสิบสองปีนักกษัตริย์
นะครับนี่แหละครับคนไทยไม่ทิ้งกันคนไทยไม่ทิ้งกัน
ด้านองค์หลวงพ่อรวยทันใจเลยจากคุณผู้หญิง
พระเดชพระคุณท่านอาจารย์นะครับได้จัด งานประจำปีขึ้น นะครับเพราะว่า
คุณผู้ชายเอาเดินขึ้นไปเลย
ทางศาลาการประเรียนก็ยังไม่เสร็จนะครับงบประมาณ
ทางด้านบนนู้นเลยองค์หลวงพ่อทันใจ
งบประมาณอีกเท่าไหร่ครับอีกสามสี่ล้านบาท
ทำให้ครบทำให้จบทำให้ถึง
ถึงจะเสร็จนะครับ มาลุ้นโชคลุ้นรางวัลกันครับ
เมื่อปิดทององค์องค์หลวงพ่อทันใจเป็นที่เรียบร้อย ให้เดินลงมาทางด้านล่าง
ลุ้นโชคลุ้นรางวัลลุ้นรางวัล
ท่านใดจะถวาย
เขามีสวดมนต์ข้ามปี
ผ้าห่มหลวงพ่อทันใจ
เขามีสวดมนต์ข้ามปี
หนึ่งปีนี่ มีเพียงหนึ่งครั้ง
เราออกจากตรงนั้นเอาออกจาก
ที่ทางวัดของเรานี่จะ
มันหลุดได้
เปิดกองบุญให้สาธุชนนี่มาทำบุญกันตามกำลัง
อ่าทัวร์
เมื่อลงมาแล้วมีถวายสังฆทาน
ร่วมงานบุญงานกุศลกับทางวัดโนนฝาวพวกเรา
กับท่านพระเดชพระคุณหลวงพ่อเกจิคณาจารย์
นะครับลุ้นโชคลุ้นรางวัล
ทำบุญนี่ต้อง
ด้านนี้เลย
อธิษฐาน
ลุ้นโชคลุ้นรางวัลกัน
ทำทานต้องอุทิศ นี่มาถวายสังฆทานคุณผู้หญิง
อ่ะมาลุ้นโชคลุ้นรางวัล
ถวายสังฆทานให้กับเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตา
เออนั่นแหละครับลุ้นโชคลุ้นรางวัลลุ้นรางวัล
เคาะเดือนขอให้เคลื่อน เคาะวันขอให้หาย แต่เนียดจันไรอย่าให้ก้ำกายไปหาท่านพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้เลย ไปถวายสังฆทาน หรือว่าท่านใดจะองค์ลงมาข้างล่างแล้ว มาบูชาตะกรุดองค์หลวงปู่บุญมา หรือว่าวัตถุมงคลหลวงปู่บุญมา เพราะว่าเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้แคล้วคลาดปลอดภัยแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ ต้องหลวงปู่บุญมา เกจิคณาจารย์แห่งภาคตะวันออก วันนี้ ทางวัดโนนฝาวของเราก็มีให้ สาธุชนได้เช่าบูชากัน
ที่วัดโนนฝาวนะคะ
หรือว่าท่านใดจะไปทางด้านไหนโน้น ไปตรงไหน ไปตักไข่ปลา เชิญได้เลยตักไข่ปลาของวัดโนนฝาวของเรา ปัจจัยทุกบาททุกสตางค์นี่เอาเข้าวัดทั้งหมด เอาคุณผู้หญิงคุณผู้ชายที่เดินที่เพิ่งผ่านมา มาบูชาดอกไม้ธูปเทียนกันสักวัน ทำมากทำน้อยอย่าให้น้อยกว่ายี่สิบ <laughs> เออของมันมีต้นทุน <laughs> เออแต่ทำมากทำน้อยเราไม่ว่าแต่อย่างน้อยขอให้เป็นแบงค์สีเขียว